ฮัลโหลสวัสดีครับผมมือนี่เป็นมือสายวันดีอีกแล้วแสงทองฟินแลนด์ออกรถมาอีกแล้วแสงทองฟินแลนด์แหม
พี่กอดข้อคือเซียวแท้
อ้าวว่าไงล่ะไอ้น้องแสงทองฟินแลนด์คือปังอีกแล้วพี่น้องขี่รถไปเนี่ยมาอีกแล้วหมู่บ้านก่อนกับอีกขั้นหนึ่งมือนี่กับขั้นหนึ่งป้าเราผลมาพ่อแท้
อือ นี่ยังนี่ นี่ยังนี่
ฮะ
นี่ยังนี่
บักใครผำอินฟินแลนด์ชาแนล
ได้เกิด ดีน่ารัก
ป้ายแดงอีกแล้วพี่น้องมาเบิ่งซอยไข่แน่ ปาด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 
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม เดี๋ยวเบอร์ข้างหน้าก่อนพี่เจ้าของรถบ่เนี่ย
ครับ
ไปยืมบ่ได้มายืมมาบ่เนี่ย
<laughs>
มาลองเพลงจักเดือนคือปังแท้นี่คือได้ออกรถป้ายแดงแล้วปาด
3 เดือนแล้วบ่
ร้องเพลงคราวหนึ่งได้รถ
ถึง3 แล้วติ
มาเบิ่งทะเบียนก่อนพี่น้องเอาทะเบียนก่อนเร็วเร็วเร็ว แม่มันนี่0810ป่ะนี่แม่มันเนี่ย
0810
นี่เจ้าของรถพี่น้อง
น้องวินเนอร์ยินดีกับน้องวินเนอร์ด้วยนะครับ
คุณวินเนอร์โอ้คือหมานแท้ สี่ประตูมาเนี่ย
ที่ประตูครับ
เป็น
เลิศ
นักร้องในห้างหุ้นส่วนนาริตาไลท์ด้วยนี่
เดี๋ยว หมู่บ้านนี่คือไทยขั้นหนีไปโยยเผา หมู่บ้านไทยขั้นหนีไป อันนี้ก็ตลกสาวแพรรี่ตลกก็ออกรถได้นี่
MG
ตลกแดนเซอร์เขาอ่ะ
ไม่มองจอดรถแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นมาสีขาวใส่บ้าน ให้มาเจิมให้มาตีปาดโอเคอ่ะแพรวพาว
แม่นครับ
เอาไปพาวเอาตรงไหม
เออสุดยอดสุดยอด
ให้บอสเจิมให้นะครับ
สี่ประตูได้พี่น้อง
ป้าพวงมาลัยขึ้นหลายแห่ คือศาลพระภูมิ
บแวนของมาแต่อบตมันบ่
ปังปังรวยๆเฮงๆขับขี่ปลอดภัยครับ
เจิมให้ผมแหน่เด้อ
เมื่อไหร่ล่ะตุ้ย
บักกันในใจห้องๆบันนี่บ่ได้ตุยนุยหามอ
บ่ เรียนแล้วก่อน
อกรถนี่พิษตับพี่อ่ะพี่แน่เลยตุยนุยนี่
เรียนแล้วก่อน
เฮ็ดเที่ยงเดียวกัน
สาธุนะโมพุทธายะสาธุโนพันตี ให้มันหมานคือแพร่ผ้าแสงทองพยาบาลฟินแลนด์เด้อบ่ได้อยู่นี่ก็ได้
เย้
สาธุ อุ้ย สี่ประตูดิเลิศนะไปชมข้างในไหมอ้วน
แม่สิออกอยู่นี่
ออกมาหาอีก
แม่สิออกรถตู้
เอ้ย
ขายรถเป็นออกรถตู้
เสียนย่าไง
สิออกงานแล้วเดี๋ยวเนาะรถบ่พอขี่
บอกว่าซื้อมินิบัสสองคันแล้วก็เลี้ยว
มินิมาร์ทอย่างละพอ
ไปเจะคว้าของรถไปนั่งกันนะข้างหน้าแล้วกันนะ
ครับ
เดี๋ยวเราข้าถ่ายอะไรไปถ่ายที่ ไปนั่งฟังคนเด้อ
ผมไปนำบ่
มา ปาดคือโอเคแท้
เป็นจั่งใด
โอเคเนาะมีจอด้วยเนี่ย
ดีแล้วที่ออกรถกระบะน่ะ
มีจอด้วยครับ แม่นครับ
สี่ประตูแล้วก็มีข้างหลังด้วยเนาะ
เพราะว่า หนึ่งเวลาเขาไปใส่มาใส่สี่ประตู
ใช่ครับ
เท่าไหร่นี่
คนก็นั่งในไลน์อยู่แล้วแล้วก็ข้างหลังเวลาเราอยาก
หนึ่งวะหนึ่งจุดเท่าไหร่
หนึ่ง
ได้อะไรเราก็ซื้อกลับบ้านได้
อะไรนะครับเครื่องบ่
หนึ่ง ไม่ราคาหนึ่งจุดเท่าไหร่
ถ้าทั้งหมดก็800,000
อ๋อเหรอนี่แปดบ่นี่
ถูกๆได้ไหมล่ะ ครับถ้า
เอาพอซื้อได้น่ะเนาะ
ครับ
ก็มันเป็นรุ่นสูงไงว่าเป็นรุ่นต่ำ
แม่นครับรุ่นต่ำ
เอ้ยตามก็เอารถสูงก็นี่ไม่ประโยชน์ยังดอก เอ้ยแปดโอเคนะอ้วน
แล้วแต่คนชอบ
ซื้อก่อนคันหนึ่ง
โอ้ยอยากซื้อก็ซื้อรถพอเออดีแล้วแม่บ่มีรถขี่
เอาไปเธอขี่เธอมาขี่แวนบอก
แม่ฉันมาขี่แบบนั้นสิ
รถเอาสิ
แต่แม่ต้องเอาขั้นสูงๆเนี่ยแบบพญาตอม
แบบว่าเพื่อ
ถ้ากับฟอร์ดใส่กัน
อืม
เนาะ
อ๋อ
บ้านเท่าใช้บริการโตโยต้าหลายมากเลยทุกคันด้วยซ้ำแสงทองฟินแลนด์ใช้โตโยต้าแทบทุกคัน
ไปขอสปอนเซอร์เพิ่นนะ
แต่ว่า ทนรักษาว่ารุ่นนี้มีโตโยต้าบ่ได้พี่น้องตอนนี้แต่ว่ามีอีซูอยู่สองคันบ่
โตโยต้ากับมาจ้างไงเด้อ
จ้างพี่บ้านอยู่เด้อขอลองเธอนึงอยู่อุดร
จ้างฉันไปล่ำอยู่
คือได้ออกรถบ่อยฟังแน่คือมีความประสงค์อย่างคือได้ใส่รถคือได้ต้องการรถ
ก็คือระยะทางมันไกลตอนแรกก็แม่ปอก็มา
เดี๋ยวมืออย่าบานเออ
<chuckles>
เออ
ตอนแรกแม่ปอก็มา
ยังก็มีบัตรเป็นไร
จะมันคือฉัน
ส่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า บางมื้อแม่ปอเพิ่นรับงานนอกจั่งซี้นะแล้วด้วยเราอายุก็
นะฮะ
โอเค <chuckles> อายุก็เยอะแล้วอย่างเงี้ยครับก็เลยว่า
เออ
อยากจะได้จะรับผิดชอบตัวเองนะครับแบบดูแลตัวเองนะครับ
อ่าฮะ มันก็ดีนะมันจะได้มีแรงผลักดันในการทำงานถูกไหม
ใช่ครับ
คือปกติก็ใส่รถพ่อแมันบ่
ใช้รถพ่อแล้วตอนนี้เพิ่นเปิดเทอมแล้วช่วงก่อนหน้านี้ก็มีขี่มอไซค์มาแหน่จั่งซี้นะครับ
อ๋อ อืม
ก็ประมาณ 25 กิโล
โอ้ย ออกรถเนี่ยมันไล่เราละ8-9 หมื่นผุน
ครับ
นะ
จะได้แบบว่า
FC กับซอยเด้องวดรถน้องวินเนอร์น่ะนะแม่นบ่ อยู่บ่
<laughs>
กับซอยเนี่ย
คือตอนนี้น้องวินเนอร์ก็คือ
น้องวินเนอร์ก็
คือจริงจังกับเรื่องการร้องเพลงแล้วเรื่องล่ำแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็คือตอนนี้ก็ปูพื้นฐานเจ้าของก่อน
แม่นครับ
อืม
หนึ่งไปฝึกร้องเพลงกับครูไพศาลแล้วก็ตอนนี้แพ้วกับฟังสั่งแม่ปอไปเนาะแม่ปอบอกแม่นบอกว่าให้ไล่แกะเพลงแบบว่า
บอกแล้วครับ
เพลงตลาดทั่วไปบางทีพี่แพรวจัดสคริปต์มันจัดสคริปต์ยากนักร้องคนนี้ร้องได้เพลงในแค่นี้มันจัดยากบ่รู้ว่าสิเอาเพลงไหนใส่ให้เพราะว่าถ้าร้องแต่เพลงเก่าแล้ว FC ก็สิว่าอุ้ยน้องร้องทำไมร้องแต่เพลงเดิมๆมันสินะพี่น้อง นั่นล่ะก็ ก่อนล่ำเก่าๆน้องบอกว่าอยากฝึกล่ำซิ่งก็เลยให้ไปเปิด YouTube ลองน้ำกลนเขาก่อนคือว่ามันจะมีก่อนล่ำซิ่งของหมอลำเก่าๆอย่างเช่นแบบทองไมมารีทองมีมาลัยเอียงเพิ่นน่ะนะก็เลยบอกแม่ปอแม่ปอจะบอกกันจะเลือกก่อนให้น้องร้องเด้อคันจะล่ำซิ่งน่ะถามว่าถ้าเป็นก่อนเจ้าของเองน่ะ
มาหลาย
ถามว่าฝึกดิบๆเลยน่ะมันยากมันต้องไปหาพื้นฐานก่อนไปเอาประสบการณ์ก่อนตอนนี้น้องก็เลยเริ่มจะฝึกล่ำซิ่งจากแผ่นจาก
ครับ
YouTube นะคะ ก็ปูพื้นฐานก่อน
แกะเลยเด้อนี่
ยังบ่ทันแกะ <laughs> ยังบ่ทันแกะดอกครับ
อืม
โอเคจังไหนบ้านถ้าเกิดว่าเขาสอบให้กลุ่มปิดนี่ให้ได้บ้าน
เศร้าบ่ได้
<laughs> ให้ไหนบ้านนี่
เศร้าบ่ได้รุ่นน้องมีแต่คนปลายแดงเศร้าได้จังได๋หนู
เข้าไปบ่
พูดหนึงกับปลายแดงพูดหนึงกับปลายแดงเศร้าบ่ได้ดอกมันเศร้าบ่ได้ดอกเห็นปลายแดงเขาเราเฮาก็เศร้าบ่ได้ดอกพี่น้อง
อย่างหนูลองมีเงินใจเหมือนรถ
แม่น ผ่อนระยะยาวผ่อน18ปีพอดี
ระยะยาวอยู่ครับ
จักปี6 ปี
7ครับ
โอ้ 7 ปี
โอเค
84งวด
เดือนละ
เดือนละหมื่นถ้วน 9,900อะครับ
อ๋อ 9,000
เฮ้ยสบายระดับ Winner The Winner Channel อ่ะ อัน YouTube ก็ลงดูที่ล่ะแล้วจะมีเงินจ่ายค่างวดรถ
ครับได้200
เรียนน่ะ
ครับ เพิ่งได้พิน <chuckles>
200 บาท <laughs> ได้200แล้วเหรียญน่ะบ่บาท
ครับ
<laughs> โอเคพี่น้องปะ ดีใจเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน
ครับ
ถ่ายรูปคู่รถหน้ารถกันถือดอกไม้ไปถ่ายไหมนิดนึงนิดหน่อย เอาเรื่องเนาะแอบแซงกันเลย เอากล้อง ไป กล้องเจ้าอยู่แต่มากไปลงเฟซ
อยู่แบบตุยหนุ่ยแท้เนาะผู้ใดก็ได้
ฮะ
มื่อนี้อบรมไปแล้วชั่วโมงหนึ่งเรื่องรถกลับบ้านไปกินหน้าขี่รถน่ะ
คนอยากได้นั่นแหละเข้าใจอยู่แต่ว่าเอา
ไม่ได้
บ้านแล้วไปแล้วครับ
ทำบ้านก่อน
มื่อนี้ก็ปรึกษาให้ดีได้ใช่ไหม
เอ้ามันถืออิหยัง
บ่ได้
ทำบ้านก่อน เอาให้แม่อยู่สบายก่อนตัวเองค่อยสบายทีหลังก็ได้
แต่เขาจะเป็นตุยหนุ่ยจะโดนขนาดไหนเนาะ บ้านไปก่อนเจ็บป่วยมากกับอยู่บ้านเมีย ประธาน
เนื่องมาอยู่กลาง
นี้ประธานนี้จะพยายามที่เรื่องกันจะกลับไปอยู่บ้านดิ
หนีไปไส
นี่ไม่ใช่
ประธาน
ตาคือเป็นมืดๆนะ
โอเค
เขาสิหนีไปใส่บางเขาสิอยู่บ้านหลังสีฟ้านั่นบอก
ข้างๆดีไหม
ข้างๆก็ได้ครับจั่งซี้
เดี๋ยวเราค่อยถ่ายเอาเนาะ
ครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับ
น่าจะเสียบตา คุณไม่ไว้ไหนเนี่ย
เอาไอ้ที่เดี๋ยวตุ้มไปถ่ายรูปภายในให้หน่อยสิ ดูสวย
ยินดีด้วยนะจ๊ะ
เอา
ไปกินข้าวต่อก่อน
ไป
กำลังกินข้าวอยู่
แม่นี้มีบุญคุณอัน
กราบแม่สิลูกกราบแม่สิลูก
ห่วง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังเลียได้หัก
นาริตากินนมกันกินนมแม่กับเป็นลูกแม่
ไปแม่ไปกินข้าวไป
เธอกินนมแม่เธอก็ต้องเป็นลูกแม่
ถ้าซื้อของมาฝากให้อยู่ ถ้าซื้อของมาฝากถึงใจฉันอยู่ดอก โอเคพี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้ขอแสดงความยินดีกับนักร้องแสงทองฟินแลนด์เราด้วยนะครับผมปังปังมันมาเด้อจ้า
ขอบคุณครับ
ช่องอะไรนะ
ช่อง The Winner ครับ
เดอะวินเนอร์
โอเค